วันนี้วันพระใหญ่เราไปสั่งสมบุญมาแล้ว ก็ให้รักษาใจให้ใสๆ แล้วตั้งใจกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล และแผ่เมตตากันนะ อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุข สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย มีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ท่วนทั่วทุกตัวเทอญ